อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ กินฝัก ฝักกินกับส้มตำอร่อย ต้มจิ้มก็อร่อย ไม่พอที่จะให้เราทำแบบเป็นฝักไง ตอนแรกว่าจะทอดใส่ไข่นั่นแหละก็เห็นมะเขือเทศก็เลยทอดมะเขือเทศใส่ไข่ นี่หมูกรอบ ใส่พริกน้ำ นี่หมูกรอบ กินง่ายๆก็อร่อยเหมือนเดิมละค่ะ ก็เป็นผัดกะเพราผัดพริกนี่ใส่กระเทียมหลาย ใส่พริกเยอะใส่กระเทียมเยอะ 3-4 ปีแล้ว คุณยายน้องนาวาเอามาปลูกให้ตอนนี้มันเลื้อยเต็มเลย แต่ไม่เคยได้ ก็อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ก็อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ นี่หมูกรอบ ใส่พริกน้ำ ดอกกระจรกับใบกะเพรา ดอกกระจรแกงส้ม ดอกกระจรกับใบกะเพรา ดอกขจรแกงส้ม กะเพราหมูกรอบ ใส่ใบขจรแล้วก็ดอกขจรด้วยค่ะ ดอกขจรเก็บอยู่ข้างบ้าน
ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ
ใส่พริกนำ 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 ก็อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ
คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ
ก็อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ
ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ
นี่หมูกรอบ ตอนแรกว่าจะทอดใส่ไข่นั่นแหละก็เห็นมะเขือเทศก็เลยทอดมะเขือเทศใส่ไข่
คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ
ใส่พริกนำ
คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ
ทอดใส่ไข่ก็แซ่บค่ะ ได้กินจาก คันแม่นผัดกะเพราผัดพริกนี่ใส่กระเทียมหลาย ใส่พริกเยอะใส่กระเทียมเยอะ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บค่ะ ได้กินจาก ทอดใส่ไข่ก็แซ่บค่ะ ได้กินจาก
นี่หมูกรอบ ใส่พริกนำ
กินง่ายๆก็อร่อยเหมือนเดิมละค่ะ กินฝัก ฝักกินกับส้มตำอร่อย ต้มจิ้มก็อร่อย ไม่พอที่จะให้เราทำแบบเป็นฝักไง
นี่หมูกรอบ
กินฝัก ฝักกินกับส้มตำอร่อย ต้มจิ้มก็อร่อย ไม่พอที่จะให้เราทำแบบเป็นฝักไง
ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ ทุบกระเทียมใส่เยอะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ก็เป็นผัดกะเพราผัดพริกนี่ใส่กระเทียมหลาย ใส่พริกเยอะใส่กระเทียมเยอะ ก็อร่อยนะคะ ที่อร่อยที่สุดคือนึ่งใส่ปลาก็มักไผมักมันแหละเนาะ กินง่ายๆก็อร่อยเหมือนเดิมละค่ะ กะเพราหมูกรอบ
ใส่ใบขจรแล้วก็ดอกขจรด้วยค่ะ ดอกขจรเก็บอยู่ข้างบ้าน
ทอดใส่ไข่กับแซ่บค่ะ ได้กินสั่ง